แต่ถ้าหากพูดถึงเซอร์อเล็กแล้วเนี่ยมันก็จะมีตำนานเรื่องเล่าการคุมทีมของเขาเนี่ยด้วยความที่เขาดุดันกล้าตัดสินใจหรือบางครั้งคนเขาเรียกว่าบ้าอำนาจก็มีฮะมันจะมีหนึ่งฉายาที่นอกจาก Fergie Time แล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าอเล็กเฟอร์กูสัน hair dryer ครับหรือว่าอเล็กเฟอร์กูสันที่เป็นเหมือนไดร์เป่าผมมาเป่าจนแห้งที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากที่ว่าทุกครั้งที่ทีมแพ้นะครับแล้วนักเตะเนี่ยเขาจะกลับไปพักในห้องแต่งตัวจะมีการอาบน้ำอาบท่าออกมาตัวเขาก็จะเปียกผมก็จะเปียก ออกมาเนี่ยยังไม่ทันได้เป่าผมหรือว่าเช็ดตัวให้แห้งเลยเซอร์อเล็กก็จะเข้ามาด่ากราดถึงการที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยแพ้ว่าทำไมพวกนายเล่นห่วยไม่ตั้งใจเล่นเล่นไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้ฮะแล้วมันก็เลยมีตำนานของการระเบิดอารมณ์ของท่านเซอร์อเล็กเกิดขึ้นครับถึงเรื่องราวของลูกชายคนที่เขารักมากที่สุดคนหนึ่งนั่นก็คือเดวิดเบคแฮมนะครับซึ่งเป็นตำนานที่เป็นถึงคราวแตกหักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกับเดวิดเบคแฮมเด็กที่เป็นเด็กปั้นของทีมแห่งนี้นะครับเขาเล่าว่าในชุดนั้นเนี่ยเบคแฮมเริ่มเติบโตเข้าสู่ทีมในปี 1991 กับชุด 7 เด็กมหัศจรรย์นะไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมพอลสโคลไลอันกิกนิกกี้บัตแกรี่เนวิลฟิลเนวิลนะฮะโอ้โหเยอะมากลีโอเฟอร์ดินานด์อะไรแบบนี้ก็ตามมาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ ในปี 2003 เนี่ยมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันกับทีมอาร์เซนอลครับและพวกเขาพ่ายแพ้ไปถึง 5-0 นะครับและอย่างที่ทราบกันดีว่าท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกับอาร์แซนเวนเกอร์ในเวลานั้นเนี่ยก็ เป็นเหมือนทีมคู่อริเนาะมีความไม่ลงรอยกันของผู้จัดการทีมมักจะแบบออกมาให้สัมภาษณ์ข่มกันไปข่มกันมาแล้วในวันนั้นเนี่ยแมนยูแพ้ถึง 5-0 เนี่ยคุณผู้ฟังมันเลยทำให้ เซอร์อเล็กในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโกรธมากฟิวส์ขาดมากเขาเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวครับแล้วเขาเห็นว่าในตลอดเกมเนี่ยเบคแฮมเนี่ย ไม่ยอมวิ่งลงมาไล่ลูกฟุตบอลเลยเอาแต่วิ่งไปคนละทางแล้วก็เดิน act art หล่อๆอะไรประมาณนั้นแล้วท่านเซอร์ก็บอกว่าเห็นมาสักพักแล้วว่าเวลาฝึกซ้อมเนี่ยมักจะสนใจในเรื่องของการแต่งตัวหน้าตาซะมากกว่ามันจะมีเหตุการณ์นึงครับที่ท่านเซอร์เห็นว่าเบคแฮมเนี่ยใส่หมวกไหมพรมไม่ยอมถอดเลยเขาบอกว่าเบคแฮมว่าทำไมไม่ถอดหมวกออกมาซ้อมบอลถอดหมวกออกสิเบคแฮมก็ไม่ยอมถอดออกครับจนวันที่มีการแข่งขันเนี่ยเขาเลยรู้ว่าอ๋อที่ไม่ยอมถอดออกเพราะว่าวันนั้นเบคแฮมเขาไปตัด skinhead มาและเขาอยากเปิดตัวทรงผมทรงใหม่ของเขาเนี่ยในสนามที่เต็มไปด้วยแฟนบอลมากกว่าการที่จะเปิดตัวในสนามฝึกซ้อมของแมนยูฮะท่านเซอร์เองก็เลยรับรู้ว่าอ๋อเนี่ยเบคแฮมของเขาได้เปลี่ยนไปแล้วเริ่มไปสนใจเรื่องการแต่งตัวมากกว่า ในวันนั้นในวันที่แพ้ 5-0 ครับท่านเซอร์ก็เข้าไปต่อว่าว่าทำไมทำแบบนี้ไม่สนใจการวิ่งไม่สนใจช่วยทีมเลยเบคแฮมก็ได้แต่ก้มหน้าครับแล้วก็โมโหเหมือนกันเบคแฮมก็ทนด้วยการโดนด่าไม่ไหวหลุดคำสบถคำหนึ่งออกมาครับท่านเซอร์ได้ยินเขาก็โกรธมากพุ่งปรีเข้าไปจะไปกระชากคอเสื้อเบคแฮมครับแต่ในจังหวะนั้นเนี่ยเท้าขวาของท่านเซอร์ไปเตะเข้ากับรองเท้าสตั๊ดที่วางอยู่ที่พื้นครับรองเท้าสตั๊ดที่วางอยู่ที่พื้นเนี่ยถูกท่านเซอร์เตะแล้วลอยเคว้งในอากาศพุ่งตรงไปที่หน้าของเบคแฮมแล้วทิ่มไปที่หว่างคิ้วของเบคแฮมอย่างจังครับเป็นเหตุทำให้เบคแฮมคิ้วแตกและเลือดอาบลงมาครับวินาทีนั้นเบคแฮมก็โกรธเช่นเดียวกันที่ทำไมท่านเซอร์ทำแบบนี้ก็ลุกขึ้นมาจะพุ่งปรีเข้ามาหาท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับลูกทีมคนอื่นๆเนี่ยก็รีบเข้ามาล็อกตัวเบคแฮมแล้วก็บอกให้ใจเย็นๆท่านเซอร์ก็บอกว่าปล่อยมันทีนี้แกจะพูดอะไรแกพูดมาเลยแกอยากจะพูดอะไรแกพูดออกมาในเวลานั้นครับมันเต็มไปด้วยบรรยากาศของความตึงเครียดครับแล้วเบคแฮมก็ไม่ได้เอ่ยคำอะไรออกมาใดๆเลยแล้วเบคแฮมก็ออกจากห้องแต่งตัวทั้งที่คิ้วแตกทำให้เจอกับนักข่าวแล้วก็ถ่ายรูปเป็นจำนวนมากประกอบเข้ากับการประโคมข่าวว่าเบคแฮมจะตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดในเวลานั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันถึงคราวแตกหักก็ว่าได้ในวันนั้นเซอร์อเล็กเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาได้เดินไปหาบอร์ดบริหารแล้วพูดว่าเขาคิดว่าเบคแฮมจะต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub MissionToPluto เมื่อความสนุกและมีสาระโคจรมาเจอกันที่สุดขอบกาแล็กซี่